สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคราวที่แล้วนั้นพาไปชมหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าฟลิกคันนี้และหัวรถจักรไอน้ำบอนวิวคันนี้นะฮะกันที่อุทยาน วิทยาศาสตร์ว่ากอแล้วผมก็ได้กลับมาที่อ่าวมะนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่นี่คือภาพอ่าวประจวบนะครับเพราะสองอ่าวนั้นอยู่ติดกัน นั่นเองนะฮะมีกองบินห้ากั้นอยู่เท่านั้นเอง และนี่ก็คือบรรยากาศในกองบินห้า แต่ไหนๆเราก็มาเมืองสามอ่าวกันแล้วนะฮะวันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมากินอาหารทะเลรสแซ่บๆกันที่เจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะฮะซึ่งไหนๆก็เป็นเมืองสามอ่าวก็มากินสามครกกันเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวผมจะให้พี่ต้องชาวาชิพาทุกคนไปชมกันนะครับว่าร้านเจ๊เล็กเป็นยังไงกันบ้าง ร้านเจ๊เล็กนั้นอยู่ทางเข้ากองบินห้าจากฝั่งตัวเมืองประจวบนะฮะ
สวัสดีค่ะ ให้ขอถ่ายได้ไหมคะพี่
ค่ะ
ค่ะซื้อยำมียำอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ยำถ้าจะแนะนำเหรอคะ วันนี้เสียดาย เสียดายไข่ปูไม่มี
อ๋อ
อ่าจะแนะนำสามไข่แล้วค่ะแต่ก็ยังน่าทานคุณจะได้ไข่ปลา ไข่แมงดาไข่แดงราคาสี่ร้อยค่ะ
อืม
แต่ถ้ายอดฮิตของเราคุณมากี่ท่านคะ
มาสองคนค่ะแต่ว่าจะซื้อไปกินบ้านซื้อไปกินกรุงเทพนะคะ
สอง ค่ะอ่าทานชอบทานของทะเลไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้าชอบแนะนำให้เลือกของทะเลหกอย่างห้าร้อยบาทแต่อันนั้นนะคุ้ม
อ๋อแล้วก็แล้วก็ยำแล้วก็ยำให้
ใช่ค่ะอันนี้เรียกว่ายำตามสั่ง
อ๋อ ยำตามสั่งค่ะแล้วปกติมาต้องกินเขากินอะไรกันคะพี่
ใช่ ถ้าชอบเลยก็ชอบไข่ปลาอันดับหนึ่งแซลมอนกุ้งสดกุ้งสุก
อืม
คือมันสดทุกอย่างมันเป็นความชอบของเรา
อ๋อ โอเค
นางลมก็สวย
ค่ะ
นางลมก็มาที่หนึ่งไม่รู้จะจัดอันดับอันไหนนะคะ
อันไหนอันไหนโอ้โหดูดี ขออนุญาตถ่ายด้วยนะพี่ค่ะ
คือสดมาก ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะงั้นก็
เนี่ยค่ะคุณคะ
อ๋อ
ความสดของเขาอ่ะ
สดจริง
คุณคิดว่าพอหนูยำมันจะเข้มข้นแค่ไหนเพราะว่า หนูล้างแล้วกรองแห้งเลย
ค่ะ
มีมีหลากหลายให้เลือก
งั้น งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเมื่อกี้น้องอยากกินยำแซลมอนเอายำแซลมอนอันหนึ่งแล้วก็ยำทะเล
ปะ ได้ค่ะ
กี่อย่างนะหกอย่างห้าอย่าง
ค่ะ
เอาเผ็ดน้อย
เอาเป็นแซลมอนหนึ่งละหนึ่งอย่าง
แล้วก็ยำแล้วก็ยำทะเลห้าอย่าง
แล้วก็ ยำตามสั่ง
ยำตามสั่ง
ค่ะหกอย่างห้าร้อย
หกอย่างค่ะได้
น้องกระดาษปากกามาเร็วค่ะ
กุ้งสดค่ะแล้วก็ปลาหมึก
กุ้งสดนะคะ
ปลาหมึกแล้วก็ป
ปูลาหมึกปลาหมึกก็น่าทาน
ค่ะแล้วก็ปู
อ่าปูม้า
ปู
ปูม้าไม่มีแล้วจ้ะ
อันเนี้ยถ้าอันกันเชียงได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเคก้ามปูแกะ
ก้ามปูพูดผิดก้ามปูก้ามปู
ค่ะ ได้
กี่อย่างแล้วนะ <laughs> สี่
อันนี้ได้กุ้งสดปลาหมึก
ปลาหมึก
ก้ามปูแกะนะคะ
ก้ามปู แล้วก็มี
ก้ามปูแกะ
มีหอย
หอย
อยากส
หอย
หอยอะไรดีนะหอยหอย
หอยแครงน่าทานหอยแครงหอยนางรม
หอย หอยแครงละกันหอยแครงค่ะ หอยแครงเอ้ยหอยแครงก็น่ากิน
นี่ค่ะ
งั้นเอาหอยแครงด้วยค่ะ
น่าทานไหมคะ
น่าทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรเดียคิดไม่ออก
ทานนางรมไหมคะ ทานนางรมทานสดได้ไหมคะ
ลงทานสดไม่ได้ต้องเป็นสุกต้องลวกหมด
ลวก ลวกให้เด้งเหรอนะ
ลวกเออลวกงั้นเอานางรมลวก
โอเค ยำแซลมอนอ่ะ คุณเอาต่างหากหรือว่ารวม
แยกต่างหากแยกต่างหาก
ล้าไม่ล้าคะม่อนไม่ล้า
ไม่ล้า
ม่อนไม่ล้าเผ็ดประมาณไหนคะ
เผ็ดน้อย
ได้ค่ะ
เผ็ดน้อย
ปลาหมึกก้ามปู แครงนางรม ไข่ปลาไหมคะ
ไข่ก็ได้
ไข่แมงดา
อุ้ยใส่ไข่ไม่ได้ไม่กินกินไม่ได้
ทานไข่ปลานะคะ
ไข่เออไม่เอาไข่ปลาดีกว่าเปลี่ยนใจ
กุ้ง กุ้งสดนี่อันนี้เป็นกุ้งสดหรือกุ้งสุกคะ
กุ้งสุก
กุ้งสุกนะคะ
ทุกอย่างสุกหมดเลยค่ะพี่
ได้ค่ะ ไป
ได้ไหมเอ่ย
แซลมอนลวกสะดุ้งไหมคะ อีกอย่าง
แซลแซลมอนก็ได้ค่ะอ่าได้
นะ
ค่ะโอเค
ค่ะ อันนี้เป็นสด
สด
โอเค อันนี้ไม่ล้าเผ็ดน้อย
ค่ะ เผ็ดน้อยค่ะทุกอย่างสุกสุก
จ้ะ เดี๋ยวนะคะอันนี้ก็สุกนะคะ
ขออนุญาตแอบถ่ายเลย สุกเอ้ยเดี๋ยวนะแซลมอนไม่สุกแซลมอนไม่สุกนะ
โอเค ใช่ค่ะ อันนี้ไม่สุกแต่อันนี้อะค่ะ
สุกค่ะโอเค
โอเค อันนี้เข้าใจกัน
โอเคโอเค เราไปกัน
เดี๋ยวนะพี่เพิ่ม
ขอบคุณมาก
แทงหวยถูกไหม
แอบถ่ายได้ไหม
รับไก่ทอดน้ำปลาสักชุดไหมคะ
ไม่กินไก่
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูทำให้เลย
ค่ะถ่ายได้ไหมตอนทำโอ้ขออนุญาต
ได้ยินดีเลยค่ะ ยินดี
ดูน้องบอกว่าดูมาจากพี่ที่ชื่อโจมาสุนิโจหรือ
คุณสุนิจโจทราเวล
เออใช่
ค่ะ อันนั้นขาบูกับหนู
ฮะ
<laughs> หยอกเล่น
จริงเหรอ
อันนี้เป็นลวก
โอ้
ล้างเป็นสด
ค่ะ
โอเค ย่าจะหยุดสองวันค่ะยิบทีนี้เมื่อเมื่อช่วงไม่เมื่อไม่นานในบ้านเรามีงาน
เฉยๆอ๋อ
เราจัดงานแล้วหนูหยุดไปสามวันแล้วก็ไม่ได้พัก
อ๋อโอเค
นี่หนูก็ขายมาเป็นเดือนแล้วก็ไม่ได้พัก ต้องหาเวลาพักก่อนก่อนจะต้นเดือน
อืมใช่ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวเหนื่อยมาก
ไม่งั้นไม่ได้ค่ะ
สุขภาพจะเสีย
ได้เงินไปรักษาตัวเอง
ถูกได้เงินมารักษาตัวเองไม่คุ้ม
ค่ะ
อืม
ถ้าเห็นคุณเห็นอะไรเป็นเศษพริกติดหน่อยที่ว่ามันจะมองสีดำๆไม่ไม่ใช่เศษอะไรนะคะ เป็นจากพริกแห้งคลุกคั่ว
อ๋อแบบพริกเศษพริกแห้งคั่วโอเค
จ้ะไม่ต้องตกใจเพราะว่าหนูจะใส่มันหอม
อ๋อใช่ใช่มันทำให้มีกลิ่นหอม
ใส่ผสมกับพริกสด
ใช่ค่ะ
หนูเคยใส่ พริกขี้หนูสวนมันหอมจริง แต่ลูกค้าหนูเผ็ด
อ๋อเออใช่
หนูก็เลยถอยไม่ใช้พริกขี้หนูสวน
ใช่มันเผ็ดจริง
แต่ทำอะไรมันหอมหมดเลย
อืมเป็นเป็นช่อง YouTube เล็กๆค่ะ
ค่ะ ชื่อช่องอะไรอะคะ ได้ไปกดติดตาม
ชา ชาวาชิชอช้างสระอาวาแหวนสระอาชอช้างสลิชาวาชิ
จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวจดไว้
น้อยนา คุณน้องรักอันนี้ก็อีกช่องหนึ่งช่องชาวาชิ
ช่องเล็ก
มาหาพี่ใกล้ๆตัวใหญ่ๆนะคะ
ๆตัวใหญ่เลยอ๋อ
เนื้อเด้งเลยเนี่ย
โอ้ใช่เนื้อเด้งจริง
สวัสดีค่ะ ที่ร้าน ที่ร้านยินดีต้อนรับอิสลามนะคะ ไม่มีวัตถุดิบที่เป็นหมู ร้านเรา เราเป็นพุทธ
ค่ะ
แต่เราค้าขายแรกๆลูกค้าอิสลามเราเยอะ
อ๋อโอ้ดีเลย
เราก็เลยเกิดไอเดียว่าคนเรานะ มันต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ค่ะ
เราก็ไม่ได้หวังจะแหวก แต่เรามองดูแล้ว เราเคยมีความรู้ว่า อิสลามหาของทานยาก
น่าจะจริงใช่
แล้วการที่จะทำให้อิสลามเชื่อใจยากต้องใช้เวลา สวัสดีค่ะ
ถูก
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ ม่อนอันนี้คือลวกนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
แป๊บเดียว การปูกับกุ้งสุกหอยแครง นี่นะคะเลยนะ
เออ
พี่เพิ่งเปลี่ยนให้แม่หน่อยดิหน่อย
โหร้อน
พอพอเราลวกเดี่ยวๆแบบเนี้ย
ค่ะ
สมมติคุณแพ้แมงดา คุณก็ไม่เจออะไรที่เป็นแมงดา
เออถูก
เป็นน้ำเดียวนะ
อืม ใช่ดีแล้วค่ะดีเลย
นี่นี่ก็คือไอเดียอีกนะคะ
เฮ้ยดีมากค่ะ
จ้ะ เพราะอะไรไหมคะ ยานะของทะเลเนี่ยมันเป็นเรื่องเลยนะคะคุณ
เออใช่บางคนเขาแพ้เยอะ
นะ คุณรู้ไหมหนูไม่เคยรู้ว่าหนูแพ้แซลมอน
อุ้ยจริงเหรอ <laughs>
เดี๋ยวพอได้ฟัง
แปลกจัง
หนูอะหนูแสนจะหาน้องเสร็จแล้วลูก เอาขวดน้ำยำมาให้แม่ขวด
เดี๋ยวต้มกาแป๊บ
หนูชิม หนูทีแรกพ่อแกงหัวปลาแซลมอน
ค่ะ
หนูชิมน้ำแกง สักพักอ่ะหน้าผากหนูปูด
อู้
หนูก็ยังไม่เอะใจ วันหลังหนูยำให้ลูกค้า หนูจำไม่ได้ลูกค้าเอาเปรี้ยวนำไงคะ หนูมาปรุงน้ำยำใหม่ หนูจำไม่ได้ว่า
ใส่น้ำ
หนูใส่มะนาวเพิ่มไปแล้วหรือยัง เพราะเนี้ยหนูมีรสกลาง พอหนูเพิ่ม หนูโดยที่ไม่ต้องชิม หนูจะจำอะไรของหนูไว้เอง
อืม
วันนั้นเจ้ากรรมหนูดันจำไม่ได้ว่าหนูใส่มะนาวไปยัง แล้วหนูใส่แซลมอนไปแล้ว พอหนูชิม
โอ้ย
อ่างวดแรกคนหน้าผากปูด งวดที่สองโหนกแก้มปูด เอาละ
หนัก
ชัดเจนใช่ไหมคะ
อาการเยอะนะเยอะนะคะ
อย่านะคนเรา
เออ อันตราย
คนเราเนี่ยอย่านะ
ใช่เคยมีเพื่อนบางคนแพ้กุ้งเลยนะแต่แพ้กุ้งตัวใหญ่ไอ้ตัวเล็กกุ้งตัวใหญ่ไม่เป็นไรก็มีอย่างนี้เหมือนกันแปลกดี
แต่หนูอ่ะ หนูในลูกแม่ค้ากุ้งเลยหนูว่าของทะเลมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย มันมีแซลมอนอ่ะที่หนูไม่กิน
ค่ะ แปลกดีนานๆทีจะเจอ
หนูก็
คนแพ้แซลมอน
แบบนี้คุณไม่ต้องตกใจนะคะคือพริกนะ
โอเค อ่าพริก
คุณไม่ต้องตกใจ
พริก พริกแห้ง
แล้วก็อย่างหาน้องมาปิดเลยลูก เสร็จแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะ
นี่แหละฮะมาเมืองสามอ่าวก็ต้องมาร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะฮะเจ๊เล็กเขาใส่ใจรายละเอียดลูกค้าคอยเป็นห่วงเป็นใยแม้กระทั่งการลวกก็ยังจะต้องแยกเป็นทีละกระมังกระมังทีละอย่างทีละอย่างเพื่อไม่ให้มีวัตถุดิบที่จะทำให้ลูกค้าเกิดอาการแพ้มาปะปนกันได้นะฮะนี่แหละฮะร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกผู้ใส่ใจในรายละเอียดสำหรับลูกค้าและเคารพในอาชีพของตัวเองที่สุดเลย ฮะทุกคนครับหลังจากที่พี่สาวผมลงไปซื้อไอ้ยำแซลมอนของเจเล็กที่หน้ากองบินห้าสมุทรไม่ใช่สมุทรสาครกองบินห้าประจวบคีรีขันธ์นะฮะตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะลองมาชิมดูนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างอันนี้จากสมุทรไม่สมุทรอีกแล้วฮะต้องบอกว่าจากประจวบคีรีขันธ์เอามากินที่กรุงเทพนะฮะเดี๋ยว ผ่านเวลามาประมาณสามชั่วโมงแต่อันนี้ก็เจ๊เล็กเขาใส่น้ำแข็งมาให้ด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวลองมากินดูครับ อืม รสชาติน้ำยำนี้อร่อยมากๆเลยฮะทุกคน มีเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานกลมกล่อมทีเดียวฮะอันนี้ผมสั่งแบบเผ็ดน้อยไปได้เผ็ดน้อยจริงๆนะฮะ บางร้านนี่ สั่งเผ็ดน้อยแล้วก็จะขาดความแซ่บไปแต่นี้ ความแซ่บรสชาตินี่มาครบทุกรสมาแบบเต็มๆมาแบบไม่ยั้งแต่ไม่เผ็ดได้ control ความเผ็ดได้แต่ความอร่อยความเข้มข้นเหมือนเดิม เนื่องจากเจเล็กใส่น้ำแข็งมาให้ ข้าวโพดเลยสดอร่อยหวาน เข้ากับน้ำยำที่มีความเปรี้ยวเค็ม เยี่ยมเลยฮะนี่คือยำแซลมอนนะ นี่แหละครับเรียกว่าความใส่ใจในอาชีพนะฮะ ถ้าเจ๊เล็กแกจะขายยำมาโดยไม่ ต้อง ให้น้ำแข็งหรือบอกว่าจะเอาไปกินที่บ้านบ้านอยู่ไหนแกถามปุ๊บเอ้าเดินทางไกลแกใส่น้ำแข็งมานี่คือความเคารพในอาชีพและก็ความใส่ใจในอาชีพความใส่ใจในลูกค้า ถึงว่า แกค้าขายเจริญขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เยี่ยมเลยจริงๆ นี่แหละฮะผมก็จะเอาตัวอย่างของความใส่ใจในอาชีพใส่ใจในลูกค้ามาเป็นตัวอย่างของผมนะผมจะใส่ใจในคุณคุณอย่างเต็มที่เลยฮะรับใช้ด้วยการทำคลิป ที่มีความสนุกและให้ความรู้ด้วยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับมาชิมกันครับนี่ถ้าส่งไปให้ชิมได้นี่ผมส่งไปแล้วฮะ ไม่แน่นะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบเนี่ยไม่แน่ส่งได้นะฮะ และชามถัดมานี่ยำอีกอันหนึ่งที่พี่สาวผมซื้อมานี่ก็คือ ยำอะไรนะพี่ต้องยำ ยำตามสั่งมีทั้งหมดเลือกมาหกอย่างเนาะ เลือกมาหกอย่างเลยเดี๋ยวมาลองชิมดูนะฮะ เริ่มจากเอาข้าวโพดก่อน สดไม่สดมันอยู่ที่ข้าวโพดผมว่าก็ต้องสดเหมือนยำแซลมอนนั่นแหละฮะ ยำอันนี้ก็จะมีแซลมอนแต่เป็นแบบแซลมอนสะดุ้งไฟเพราะพี่สาวผมจะ กินแบบดิบๆไม่ค่อยได้นะฮะ อืมแต่สะดุ้งมาพอดีเลยครับ ไม่สุกเกินไป แต่ก็ไม่ใช่เนื้อปลาแซลมอนดิบ อืม อันนี้ก็จะหอมกลิ่นอาหารทะเล ทั้งหมดหกอย่างนะฮะ ปลาหมึก หอย ปลาแซลมอนปู แล้วมีอะไรอีก เนี่ยแหละครับมีประมาณหกอย่างหอยนางรมโอ้ ตัวโตๆฮะ อืมหวาน สด เยี่ยมครับสรุป ไปประจวบร้านเจ๊เล็กเลยฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องชาวาชิด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางต่อๆไปและนี่ก็คือร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกที่รสชาติผมว่าอร่อยมากๆเลยนะฮะสั่งไม่เผ็ดแต่ก็ยังได้ความชัดเจนของทุกรสชาติได้อย่างดีเยี่ยมปกติถ้าสั่งไม่เผ็ดก็มักจะได้รสชาติที่อ่อนลงนะฮะแต่นี่ไม่ใช่เลยเข้มข้นถึงใจ ไปแล้วนะฮะทุกคนแล้วก็เจอกันในในคลิปหน้านะฮะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลย